ไอ้วันเนี่ยตัง ตาตาตาไหนนวลนั้น
ได้แล้ว
นี่ครับ first flight ครั้งแรกครับตื่นเต้นนะครับ สวัสดีครับผมบางรุซี Channel อ่านะครับวันนี้ก็นะครับพาทุกคนมาดูเครื่องบิน สาม ดี T หกสิบสาม นะครับนะครับอันนี้คือรูปร่างหน้าตาของเครื่องบินนะเดี๋ยวมาดู first flight บินครั้งแรกจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราติดตามเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ นะครับวันนี้อยู่ในช่องของบังรุสลี Channel นะครับอ่า วันนี้นะครับผมจะ พาท่านผู้ชมทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดู พัสดุนะครับมีต้องก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณร้าน TawanReview ก่อนนะครับที่ได้ได้ส่งวัสดุมาให้ผมนะครับอ่าซึ่งเป็นพัสดุที่ผมเห็นแล้ว ขนาดรถเก๋งก็ยังยังยังใส่ไม่ได้ด้านในครับเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรครับผม อันนี้ อันนี้คือกล่องพัสดุที่ผมได้รับมานะครับวันนี้นะครับซึ่งมองแล้วมันใหญ่เห็นไหมตาดูความสูงนะครับก็ เตรียมเอวผมอ่าไม่ใช่เต็มเอวนะครับ <laughs> เตรียมเตรียมหน้าอกได้นะครับตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันว่าเป็นมันอะไรคือด้านในของมันนะครับ
ร่องจอดเครื่องบินว้าว
TawanReview สวัสดีครับ แปลกใจใช่ไหมครับ เปิดมาเอ๊ะนึกว่าช่องอื่น วันนี้นะครับก็ได้ส่งเครื่องบินไปให้น้องโรสลีนะครับ เป็นเครื่องบิน สาม ดี ที หกสิบสาม แล้วน้องโรสลีเนี่ยก็ทำช่องขึ้นมาใหม่อีกช่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เลยคุยกันแล้วก็เอาช่องของน้องเนี่ยบางส่วนนะครับใส่เข้ามาในคลิปนี้ เอาละครับมาดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ น้องโรสลีเนี่ยก็เล่นเครื่องบินปีก แล้วก็เครื่องบินปีกบนมาประมาณสัก ห้าหก เดือนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น สาม ดี ลำแรกที่เขาจะได้บินนะครับ ก็มีการฝึกซิมมาก่อนล่วงหน้าเล็กน้อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวเครื่องบินนะครับส่งไปเป็นเครื่องบินลำเปล่า แล้วก็ทางน้องเนี่ยก็ติดตั้งชุดไฟเองด้วยนะครับ ทีนี้ในคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่า มีการทำตัว ซี จี ได้เรียบร้อย อ่ามาชมกันครับ
นี่ครับ first flight ครั้งแรกครับตื่นเต้นนะครับ สวัสดีครับผมบางรุซี Channel อ่านะครับวันนี้ก็นะครับพาทุกคนมาดูเครื่องบิน สาม ดี T หกสิบสาม นะครับนะครับอันนี้คือรูปร่างหน้าตาของเครื่องบินนะฮะเดี๋ยวมาดู first flight บินครั้งแรกจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราติดตามเลย
จะตกไหมครับ <laughs> โอ้โหหมอก <laughs> ดูได้ครับ ดูได้ครับ ว้าใบพัดครับ อ่ะครับ
เรียบร้อยครับ มันมันสะบัดยังไงไม่รู้ ไอ้พันหักไปแล้ว หักไปแล้วอันหนึ่ง โอเค
เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า
แค่นี้ก่อน
บางครั้งปัญหาเรื่องการติดใบเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องใบติดกลับทางเห็นไหมครับพอใบกลับทางก็เลยบินแล้วแปร่งๆนะครับเครื่องบินลำนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นแนะนำให้ใช้ตัวกันใบหักนะครับ อ่ามาดูกันนะครับตอนนี้มีการปรับแก้ไขเรียบร้อย
ผ่านมานั้น
เป็นการบินที่ ดีนะครับดูไปก็ลุ้นไปสนุกไปด้วยนะครับ
แต่นิวได้กี่นะ แต่เงี้ยตาเรามา
เป็นการบินวนรอบตัวเอง
ช่วยนอดจอดปอ
เนี่ย อ่าพอเราเริ่มรู้สึกว่าเออเอาไม่อยู่เราก็เบรกเอาเครื่องลงได้นะครับแบบนี้ดีมากนะครับ
อย่าอยู่เร่งอุ้ยอุ้ย มันต้องบังคับมันยิงดู
เครื่องบินน้องเขาติดตั้งมอเตอร์เป็นสองสองหนึ่งสอง
ได้แล้ว
หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันแรงไปนิดนึงถ้าเป็นไปได้นะครับลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เค วี เนี่ยจะกำลังดี
เออวันนั้นแหละ
เนี่ยบินได้ดีนะครับเนียน แล้วก็คุม stick ตัว aileron ได้ดีนะฮะพอมันเริ่มส่ายปุ๊บมันอยู่ที่มือเราเลยนะครับถ้าเรากระดิกเร็วไปนิดนึงเนี่ยมันก็จะบิดไปบิดมา
อย่าช่วงแรงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวล้นหนูฟังมัน เอาไปก่อน
ถ้าเริ่มไม่ไหวก็ค่อยๆประคองลดคันเร่งแล้วก็ปล่อยล่องลงล่อนลงแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยจริงๆคือไวมาก
มึนครับ โอ้
เราสามารถทำให้ช้าลงได้นะครับโดยการปรับตัวค่า ดี อาร์ Expo หรือไปแก้ Endpoint ลดลงพอบินคล่องแล้วค่อยปรับให้มันกลับมาค่าปกติก็ได้
ไปแล้วครับเป็นอาทิตย์
นะฮะเริ่มเริ่มบินดีแล้วอันนี้เริ่มใช้ได้แล้วนะครับก็จะมีการดึง
เออเล่นมันนั่นแล้วด้วยเหรอ
Elevator ให้หน้าลอยนิดๆ
โอ้โอ้ยเที่ยว
เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับถ้าเพิ่ง
ไรมันดังมันนั่น
มาดูหรือกำลังคิดจะเล่นสามดีไม่ยากนะครับแล้วก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้น
แล่บินแย่แต่อย่านกว่า อ่าเจ็บตา
ตื่นเต้นเชียวละครับเหมือนได้กลับไปทำอะไรใหม่ๆครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งเลยในการเล่น
จนเราดูมันไม่ออกเลย
สามดี นะครับมันจะมีอารมณ์ที่แตกต่างจากเครื่องบินปีกเยอะพอสมควร เอาละครับก็ขอบคุณน้องลุสลีนะครับที่สนับสนุนเครื่องบินแล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูด้วย
อู้
สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากจะลองฝึก สามดี นะครับก็ผมทำคลิปเอาไว้เยอะแยะเลยนะครับใน playlist ชื่อ สามดี สามารถเข้าไปดูแล้วก็ฝึกเป็น step step ได้แล้วก็ท่านใดที่อยากจะลองเล่นนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook Fanpage TawanReview เอาละครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ